สวัสดีทุกคนทุกท่านครับด้วยเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยวันนี้เรามาไล่ครบ 1,000 คนกัน รู้สึกว่าจะเกิดสมรภูมิอยู่หน้าคาเฟ่นะครับแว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 บไม่แวบหรอกเจอละ ลากลงมาเลย ยิงขึ้นไปอุ้ย ยิงขึ้นไปไม่โดนอีก เอาทีนี้ เมื่อกี้ผมกดผิดนะครับ แหมไปกินข้าวแป๊บเดียวถึงกับกดผิดเลยทีเดียวเชียว โอเคแตก โอเคมีคนนึง เปิดคนเหรอ โดนเปิดเองบ้างไหมล่ะ โดนเปิดเองบ้างไหมโดนเปิดเองบ้างไหม
มึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
ตายเราไม่ได้ฆ่า นายใช้คอมโบอะไรบ้าง16ฆ่า มือพี่ลั่นไปเองขอโทษทีนะ ไม่ลั่นหรอกครับ เขาเรียกว่ามือไม่ได้ลั่นไอ้นั่นจงใจฆ่าแต่บางรอบก็มือลั่นจริงๆนะ บางรอบผมลืมสังเกตนะว่าไอ้คนเนี้ยมันเวลน้อยเกินก็ ลั่น คือการทำ combo หนึ่ง combo มันไวนะครับ เห็นอย่างเงี้ยมัน combo กันไวจริงๆนะ ไม่ใช่แบบ จะใช้เวลา30วิ40วินะแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆแป๊บเดียวก็มีคนตายแล้ว จับลาก โห ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย ล่าโปเป็นข้อยกเว้นนะที่จะต้องฆ่านานพิเศษหน่อย ไอ้นี่มันที่ต้องพิเศษใส่ไข่ครับ พิเศษหน่อยถ้าเกิดเป็นโปรนะ จมไปอีกอ่ะ โอเคนานจริงนะครับค่าโปรคือนานมาก ยิงอ่ะเขา
นะ
อัดเข้าไปเลยแตก อันนี้เขาเรียกว่ามาลาดมากกว่านะเพราะว่าผมทำ damage แค่แป๊บเดียวอะ ข้างหน้าเรามีคนหนึ่ง ไป จบ เซิร์ฟก็ปริงนะเกิน โอเคครับเซิร์ฟนี้เราได้มาเยอะอยู่นะได้หลายตัวอยู่ คุ้มค่าแล้วแหละ คุ้มค่าที่จะออกจากเซิร์ฟนี้แล้วแหละ นะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับโอเคอันนี้ไม่ได้ต่อจากครั้งที่แล้วหรอกคืออันนี้ผมแบบอัดคลิปอีกวันนึงแล้วก็เอามารวมกันนะครับวันนี้เป็นอีกวันนึงแล้วนะผมเปิดคอมแล้วก็อัดเลยนะครับ ค่าหัวก็ยังเท่าเดิมอยู่นะเพราะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย คือตอนนี้มันมีเรื่องของเรื่องคือมีคนด่ากัน noob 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 easy อะไรไม่รู้นะครับ เหมือนไอ้3ล้านจะไปฆ่ามารีนนะครับ แล้วพอฆ่าได้ก็บอก easy ไม่อะถ้าเป็นการล่าที่โหดร้ายเหลือเกิน
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
อ่ะลาก กดเลย แตกนะครับไป
Kuga. Lo pasa kuga kun mirua. Lotarme con ma bork kun wa. Coset yord sud tode supod se modus on god sai kai. Kun jar kou jari remai kou jon kiarlen kun.
เอ้า เรียบร้อยโดนอย่างนี้ โอ้โหโอ้โห ช่องแคบมะละกา บอกเลย อินคอมแบกต่อยาวๆแตกนะครับ แค่ให้ติดอินคอมแบกได้ก็พอแล้วเว้ยเราก็จุกได้ แต่เมื่อกี้ผมประมาทไปหน่อย โอเคเขาเล่นพระนะครับ ถ้าเกิดเขาเล่นอย่างอื่นมานี่คือบรรลัยเลยนะ 3 ล้านสู้ยังไงก็ชนะ ชนะยังไม่พอไปเยาะเย้ยเขาอีกโคตรเท่เลย พี่นี่มันไอดอลดวงใจผมจริงๆเลยอ่ะ มีพี่อยู่เนี่ยแหละเกมน่าเล่นดี อัดเข้าไป นี่ ฆ่าคนเขาไม่ PVC กันครับ อ้าว จมน้ำตายอีกกู เออ มังกรก็กดลงน้ำดีเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้นี่ลอย ไอ้นี่ลอยนะครับ ไอ้นี่ลอย ลอยไปไกลซะด้วย กดน้ำแข็ง ลาก เล่นเผาเงือก เล่นเผาเงือก ยิง รอ skill C อย่างเดียวตอนนี้ เคลียร์แตก ไอตัวนี้ผมจะมาแย่งเขานะครับ คือผมไม่มีความจำเป็นต้องตีนะ อันนี้ก็เปิด PVP อีก หายไปไหนอะ คือเปิด PVP อีก เกินปุยมุ้ย อัดเข้าไป โดนวะ โห โห คือโดนเถอะเออสวย โคตรห้าวเลย วิ่งเข้ามาฆ่าคนแบบโอ้โหฆ่าแบบ เวรุตามาตาเรือเลยครับไอชายคนเนี้ยไอหญิงคนเนี้ยเออ เฮ้ยอะไรอะไรอย่าวิ่งมาอย่างนั้นเลยอย่าวิ่งเหมือนมี something อย่าวิ่งเหมือนมี something โอเคปิงซะด้วยเซิร์ฟนี้ อย่าวิ่งเหมือนมี something ตาแรกพี่ขอเปิดตำนานไปเลยละกัน อย่าทำตัวแบบนี้ เล่นผลน้ำแข็งแล้วลงน้ำแบบนี้ คือไอ้น้ำแข็งอ่ะมันจะมาเปิดผมนะเว้ยทุกคน มันถ้าเกิดจำไม่ผิดเล่นเซตโยรุนะครับ กูเข้าใจปะ เล่นเซตโยรุ ผมไม่ได้กลัวเซตโยรุเท่าไหร่นะไอเซตที่ผมกลัวเป็นเซตโพหมัดมังกรแล้วก็ โพหมัดคาราเต้แล้วก็ โพ หมัดซุปนะแล้วก็เป็นปืนพิษ ประมาณนั้น คือประมาณเนี้ย กลัว อยู่ไม่กี่อย่างเพราะว่าบัฟเรามันไม่ทนกับของพวกนี้ไง ว่าใจปะอย่างอื่นอ่ะบัฟเราทนเว้ยบัฟเราสู้ไหวเว้ย อ้าวผลน้ำแข็ง ผลน้ำแข็งอะไร อะไร โหอยู่คนละกำแพง <laughs> นี่ไงนี่ไง นี่ไง แขนนะก็มาครับแค่นี้ เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นมีคนให้ค่าอยู่ โหล่องเรือน้อยหารักด้วย ล่องเรือน้อยหารักคือผมต้องระแวงน้ำแข็งไว้ก่อนนะ ได้เปรียบนั่นน่ะ แตก ฆ่าไม่ยั้งอ่ะไม่รู้ปิงเท่าไหร่เหมือนกันนะ คือเมื่อกี้ผมฆ่าเขาไปเนี่ยเมื่อกี้โปรแกรมอัดมันหลุดตอนแรกผมว่าผมจะอันนี้ ดูดิไปเปิดคนอีก กูร้านมึงอ่ะเอาเดี๋ยว ไม่หนีกูร้านไม่หนีกูร้านครับ ไม่หนีร้านนะไม่หนีร้านนะ ไม่หนีร้านนะ อะไรอะไร เล่นอะไร เล่นอะไร เอาดิ เลขตาเลขตูดเลขใจกันไปเลย
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ก็ คือตอนแรกอะผมว่าผมจะไปรับไอ้คนที่ผมฆ่าเว้ยเพราะว่าผมแบบรู้สึกผิดแต่ผมเห็นไอ้ตัวนี้ไงผมก็เลยแบบ รีบมาฆ่ามันก่อนละกันอะไรเงี้ยนะครับ อ๋อเดี๋ยวผม เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วกันนะครับก็ เซิร์ฟนี้ผมล่าไปเยอะอยู่นะ <laughs> ดีครับผมขอโยรู้ได้ไหม ปกติคนขอโยรู้เขามักจะไปขอกันโลกอื่นอะที่ไม่ใช่โลก3อะเอาง่ายๆส่วนมากนะเท่าที่เจอ ว่าพวกแบบ ขอโยรู้อะมันไม่อยู่โลก3กันเว้ยเอาง่ายๆอะไรนะ โอเคครับทุกคนนี่อาจจะเป็นเซิร์ฟสุดท้ายละนะทุกคนเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นผลนะเนี่ย ลุมอะหมาหมู่ เย็ดเค ชอบจริงๆเลยอ่ะ โดนลงโดนลุมอะไรเงี้ยแบบโดนลุมเซิง <laughs> มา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 ใครมันลุมใครมามา กูฆ่าให้หมดเลยมา
มาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน